ไม่ต้องไปว่าเกิดแรมขึ้นลงไม่ต้องไปนสนใจอะไรทั้งสิ้นสนแค่ว่าคุณคือคนวันอาทิตย์กดเลขหนึ่งฟังดีๆนะฮะคนวันอาทิตย์ทุกครั้งที่ถึงวันอาทิตย์ฟังดีๆฟังดีๆนะฮะทุกครั้งที่ถึงวันอาทิตย์เมื่อ,อไรเมื่อนั้นนะคะให้คุณมองหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งครั้งง่ายนิดเดียวย่ายมากมองหาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งครั้งครูยกตัวอย่าง ตื่นขึ้นมาปุ๊บยิ้มให้กับตัวเองอย่างโคตรมีความสุขหรือขอบคุณตัวเองได้อย่างสุดซึ้งหรือโอนตังค์ให้พ่อให้แม่หรือไปทําบุญหรือไปตักบาตรหรือทําความดีอะไรก็ได้หนึ่งอย่างซึ่งเป็นเหตุแห่งบุญคนเกิดวันอาทิตย์หาเหตุแห่งบุญค่ะทําอะไรก็ได้ที่เรียกว่าเหตุแห่งบุญเหตุแห่งบุญหมายวามว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ใช่ข่ะววันอาทิตย์เยอะมากพี่วุ้วเกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเรขหนึ่งคือคุณจะต้องหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งครั้งแล้วจํามันให้้้ไดออยยยย่่่่าาางงเชนนนนกตตัววสมมุิิีท์ะะค เหุ้แห่งบุญยังไม่ได้ทำบุญเลยทำอะไรดีนึกอะไรไม่ออกไปอยู่หน้ากระจกเอ้ยแต่คุณต้องรู้สึกให้ได้ถ้าสมมติคุณบอกว่าการยิ้มเป็นบุญคุณจะไปแค่มันไม่ได้ยิ้มคือต้องยิ้มจริงๆถ้ายังทำไม่ได้เปลี่ยนหาเหตุแห่งบุญใหม่โทรไปบอกรักแม่ดวบาแม่หนูรักแม่นะคิดถึงนะคะแล้วแม่เออมึงกินยาไม่เคยเอาขวดเหรอลอยมันพันปีไม่เคยโตมาบอกรักเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ใช่เลยแม่ก็หนูรักแม่อย่างเงี้คยค่ะเป็นไหมคะเหตุแห่งบุญคือความสุข อะไรก็ได้ค่ะที่เกิดสุขเรียกว่าเหตุแห่งบุญทั้งหมดให้เงินลูกไอ้ลูกอยากกินไอติมเอาไปเลยลูกถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรอประหยัดประหยัดหน่อยเมื่อวานก็ไอติมแล้วนะวันนี้ได้ไอติมอีกแล้วเหรอ,อไม่ใช่ละอันนี้เหตุแห่งกรรมเหตุแห่งบุญคือการทําอะไรก็ได้ค่ะให้มีความสุขข่าหนึ่งเรื่องพอนะแต่ที่เหลือทำบาปเหรอไม่ใช่นะคะก็ทําดีต่อไปแต่คนเกิดวันอาทิตย์หาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งเรื่องเสร็จแล้วฟังให้ดีนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับคุณต้องหายเจอทุกวันอาทิตย์ฟังปากชน คุณคะให้ทําเรื่องง่ายๆแก่นี้ขี้เกียจก็ไม่ต้องรวยไม่ต้องรวยคุณเป็นคนชัดเจนให้ทําของง่ายแม่งทำไม่ได้แต่อยากรวยคุณรู้ไหมคนรวยนี่มันของยากนะคุณมันไม่ได้ของง่ายนะคุณเพราะฉะนั้นการที่ให้คุณทําแค่อย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องยากสําหรับคุณมันรวยไม่ได้เข้าใจนะคะอันนี้หมอดูฟันทงอันนั้นฟันทงอันนี้ฟันยับนะคะหมอดูฟันยับเลยโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะโหดนิดนึงนะอาจจะเป็นหมอดูสายโหดนิดนึงเป็นหมอดูฟันยับเลยโอเคหากว่าคุณหาเหตุแห่งบุญเจอฟังนะคะคนวันอาทิตย์สิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะได้เงินก้อนโตโตมากอันนี้เรื่องจริงนะยานะคะแม่หมอพูดเล่นไม่ได้นะคะทุกอย่างเป็นศาสตร์และศิลป์นะแต่ไม่พูดว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคนที่มาฟังเ็ามีหัวสมองทุกคนไม่ต้องบอกให้เขาใช้วิจารณญาณน,นะจ๊ะเออจะบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าคุณหาเหตุแห่งบุญเจอในทุกวันอาทิตย์คุณกาแล้ววันอื่นไม่ต้องทําดีหรอกคุณกาเอาสมองคิดนิดนอึอดีทุกวันดีทุกวันสม่ําเสมอแต่วันอาทิตย์ต้องดีกว่าทุกวัน เข้าใจหรือยังคะเราทําดีอยู่แล้วค่ะเรายิ้มบอกรักตัวเองเรารักพ่อแม่เรานู่นนี่นั่นดีอยู่แล้วแต่วันอาทิตย์ต้องพิเศษคือคุณต้องหาเหตุแห่งบุญให้เจอนะคะเหมือนการขุดหาสมบัติสมบัติของคุณมันอยู่ในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณต้องขุดเจาะหาเหตุแห่งบุญของคุณให้เจอในวันนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอย่างชัดเจนคือคุณจะได้เงินก้อนโตเสร็จแล้วนะคะการทําธุรกิจของคุณคุณจะได้เจอคนที่ส่งพลังคุณจะได้เจอคนที่มีพลังเหนือกว่าคุณมาค้าจุนคุณตลอดไปังงงงงนนะคชิิิิตาดไม่่่่ผีีเเรรรรืืออจจ คุณจะได้ทรัพย์กโตที่สําคัญคุณจะได้คนที่มาเกื้อหนุนคุณคนที่มาช่วยให้คุณนะคะสนับสนุนคุณแล้วทําให้คุณนะคะแบบโอ้โหแบบประสบความสําเร็จแต่คนคนที่จะมาหนุนคุณเขาจะมีพลังเหนือกว่าคุณนะคะเขาจะมีพลังเหนือกว่าคุณอย่างเช่นสมมุติคุณขายออนไลน์คุณจะได้ทีมงานที่โคดส่งพลังสมมุติคุณขายออนไลน์คุณจะได้ทีมงานต่างประเทศคุณจะได้ทีมงานที่มหัจรรย์มากๆแบบนี้ค่ะที่แบบเฮ้ยมาถึงปุ๊บก็ดันคุณขึ้นรวยเลยแบบนี้ค่ะ ให้ไปสังเกตหน้ามีคนเคยเจอแล้วที่อยู่ดันคุณขึ้นสูงแล้วทุกวันนี้คุณแตะเงินล้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะให้คุณไปสังเกตนะคะคนวันอาทิตย์ ให้คนวันอาทิตย์ไปสังเกตดูนะคะว่าคุณได้รับมันแล้วหรือยังคุณจะได้รับเงินก้อนโตแล้วคุณจะได้รับคนจะได้เจอคนที่มาสนับสนุนคุณโดยพลังงานเขาจะเหนือกว่าคุณแน่นอนเขาจะเหนือกว่าคุณในทุกด้านอย่างเช่นอาจจะดูด้านต่างประเทศอาจจะเป็นด้านในเรื่องเกื้อหนุนยอดขายอาจจะเป็นในด้านของอะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นด้านการศึกษาอาจจะเป็นในด้านการงานที่เขามีงานดีกว่าแล้วมาให้การสนับสนุนหรือการช่วยเหลือคุณในเรื่องของงานบัญชีงานอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะได้รับคนเหล่านี้ค่ะมาเกื้อหนุนนี่คือคนวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุุุณไปหหหหาเเต่งบจอ หนึ่งเรื่องของคนวันอาทิตย์แล้วคุณจะได้ลาบก้อนโตนแล้วก็ไดค้คนที่มีพลังงานมาหนุนคุณนะคะคนเกิดวันจันทร์ย <uck> ังไม่หมดค่ะยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดเมื่อ,อไหร่ที่คุณฟังดีๆนะคะคุณชอบอะไรง่ายๆน้องไม่ยากเมื่อ,อไหร่ที่คุณเห็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสีครีมฟังปากชนิตาสีครีมรู้จักสีครีมไหมคะสีที่เหมือนขาวเหมือนเหลืองอ่อนๆแต่เป็นสีครีมเมื่อ,อไหร่ที่คุณจ้องอะไรก็ตามแต่หรือเห็นอะไรเป็นสีครีมให้คุณบอกรวยรวยรวยทุกครั้งหรือ เวลาคุณเห็นเสื้อสีครีมคุณอาจจะซื้อมาใส่แล้วรวยใส่แล้วรวยใส่แล้วรวยหรือคุณเห็นไอศครีมที่มีสีครีมุูยอิ่นแล้วรวยรวยรวย